สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกท่าน ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าวนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เนี่ยครับ เหรียญชนิดนี้นะครับ มีการปั๊มอยู่สี่แบบนะครับ สี่บล็อกนะครับ มีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบบแรกนะครับ อันนี้คือไล่ตามลำดับ นี่นะครับ แบบแรกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือแบบแรกบล็อกแรกนะครับ คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ เหรียญนี้มีลำดับความหายากอยู่ที่ลำดับสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ อันนี้มีลำดับความหายากอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับ ของเหรียญในปีพศนี้นะครับ นี่นะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ เนี่ยนี่คือสองเหลี่ยมศูนย์กลม เนี่ยสองเหลี่ยมศูนย์กลม อันนี้คือสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นสองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ สองกลมศูนย์เหลี่ยม สองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อ่า บล็อกและแบบสุดท้ายก็คือ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับ นะครับ สองกลมศูนย์กลมนะครับ นี่ครับ นี่คือสี่ สี่บล็อกสี่แบบในเหรียญปีพศนี้นะครับ
ฉันแค่อยากจะ
อ่า ส่วนรายละเอียดของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ
วิ่งซะหน่อย หลักๆก็พักผ่อนแหละ
นี่ครับอันนี้คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ
แล้วก็วิ่ง ก็แค่พักผ่อน
สภาพการ
วิ่ง ว่ายน้ำแล้วก็
ผ่านการใช้งานแล้วก็เป็น
ลูกใหญ่ของยอด
ไม่ใช่เหรียญ ยูเอ็นซี
วิ่งว่ายน้ำ
นะครับ
แล้วก็พลิกล้อรถบรรทุกยักษ์ โอเค
ด้านหน้าเหรียญนะครับ
ว่ายน้ำ เดินเขาโดนล้อรถ
อ่า
แล้วไปฝึกเทควันโด
ตรงกลางเหรียญจะเป็นรูปพระบรม
นี่ยังพักผ่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
พระบรมรูป อ่า ฉายาธิสลักษณ์ในรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า ผิงพระพักตร์ นี่ครับ อังสาผิงพระพักตร์ด้านซ้ายนะครับ เบื้องซ้ายนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ อ่า ระบุคำว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องขวานะครับ ระบุคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือจะมีรายละเอียดของเหรียญที่แตกต่างกันอ่า ตัวอย่างเหรียญนี้นะครับก็คือเนี่ยครับลายเส้นคือบล็อกแตกนะครับ สังเกตจากอ่าตัวอักษรรอเรือประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผม ให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงกลางเหรียญจะระบุ ชนิดราคา ยี่สิบห้า นะครับ สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ อ่าขอบเหรียญซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เป็นรูป รวงข้าวนะครับ อืมเนี่ยครับความสวยงามของแต่ละเหรียญ อ่าแล้วก็เหรียญสี่บล็อกนี้นะครับสี่แบบนี้นะครับ อ่าในกลุ่มนักเล่นหากันเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดก็คือบล็อก สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลม อ่าปัจจุบัน เล่นหากันอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามสภาพความสวยงามของเหรียญนะครับนี่ครับสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ ถัดมาก็จะเป็น สองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ สองกลมศูนย์กลมนะครับ อันนี้ ความยากง่ายในการ หาเหรียญก็คือเป็นอันดับที่สองนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเยอะที่สุดนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบาท ถึงห้าสิบบาทนะครับ
The only way
แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี สวยๆ แล้วก็ ไม่ผ่านการใช้งานราคาก็จะพุ่งสูงกว่านี้นะครับ และความพิเศษวันนี้นะครับ ผมจะให้ดู เหรียญที่ผมจะแนะนำ นี่ครับ เหรียญบล็อกแตก นี่นะครับ สังเกตดูบล็อกแตก ต่อเต่าสระอางองูหายนะครับ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับ แล้วก็สังเกตจากขอบนะครับ ความจริงเหรียญปีนี้นะครับ ขอบจะเป็นขอบประมาณนี้ครับ ขอบสอง นี่นะครับ แต่ความผิดปกติก็คือขอบที่ไม่เท่ากัน ขอบด้านบนคือหนึ่งขอบนะครับ ด้านข้างสองนะครับ ด้านข้างสองนะครับ ข้างล่างนี่ครับ สังเกตดู นี่คือหนึ่งนะครับ อ่า เหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ บล็อก ปั๊มผิดนะครับ สังเกตจากขอบนะครับ นี่ครับ ขอบไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ อ่า เลขสอง เลขห้า แล้วก็ต่อเต่าสระอางองูหายนะครับ ความเลือนลางของตัวอักษร ไม่สมบูรณ์นะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ถัดมานะครับ ถัดมานะครับ อันนี้น่าจะผ่านการใช้งานมา ก็คือเลือนลางจากการใช้งาน สังเกตดูนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน อ่า เหรียญนี้นะครับ ชนิดราคานะครับ เลือนลาง ต่อเต่าสระอางองูเลือนหายนะครับ เนื้อเหรียญนะครับ สังเกตเนื้อเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็ขอบนะครับ ด้านบนด้านล่างไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับ เหรียญลักษณะแบบนี้จะมีราคานะครับ ปัจจุบัน อ่า จะมีกลุ่มเฉพาะที่เล่น หาแล้วก็สะสมเหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ แบบนี้นะครับ ขอบสาม สาม สาม สองครับ ไล่กัน รายละเอียดของขอบจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้มีขอบด้านในเห็นไหมครับ ขอบด้านในครับ ไล่มาหนึ่ง สอง สาม สามครับ นี่ครับ สังเกต อ่า นี่ครับ อันนี้เนี่ยครับ ขอบจะไม่เท่ากัน ขอบด้านนี้จะเป็นสอง หนึ่ง มุมเนี่ยครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้สองนะครับ ไล่ลงไป นี่ครับ ความสวยงามของเหรียญแต่ละเหรียญที่ผมเอามาให้ดูก็คือมันจะแตกต่าง ทั้งตัวอักษร ทั้งปีพศ แล้วก็ ไอความเนื้อเหรียญนะครับ บล็อกแตกนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ความหายากของเนี่ยครับ ศูนย์กลมสองกลมนะครับ รายละเอียดของแต่ละแบบ ส่วนราคา ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เริ่มต้นตามแบบตาม ตามบล็อกตามปั๊มผิดพลาดนะครับ ก็อยู่ที่สามสิบบาทถึงหนึ่งพันนะครับ นะครับ ถ้าสภาพนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สังเกตนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สามครับ ขอบไม่เท่ากันนะครับ ด้านในนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านใน ด้านบนนะครับ หนึ่ง สอง ครับ ไล่ลงมา หนึ่ง สอง สาม บางเหรียญมีขอบที่ไม่เท่ากันถึง สี่ ห้า ตาม การปั๊มผิดพลาดของแต่ละเหรียญนะครับ นี่ครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รีบสะสมเลยนะครับ เพราะว่า อ่า เหรียญในรัชกาลที่เก้า อ่า ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ความสวยงามของแต่ละเหรียญ ส่วนข้อมูล อ่า เพื่อนๆนักสะสมหรือเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหันมาสะสมเหรียญ สามารถค้นหาข้อมูลผ่านกรมธนารักษ์นะครับ แล้วก็ อ่า หนังสือ เหรียญหายากนะครับ ธนบัตรหายากนะครับ ได้ตาม Google หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือช่องทางการประมูลเหรียญ ผ่านเว็บไซต์นะครับ
ครบคุณค่าได้ทุก
วันนี้ผมมาแนะนำเหรียญคร่าวๆแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกท่าน ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าวนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เนี่ยครับ เหรียญชนิดนี้นะครับ มีการปั๊มอยู่สี่แบบนะครับ สี่บล็อกนะครับ มีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบบแรกนะครับ อันนี้คือไล่ตามลำดับ นี่นะครับ แบบแรกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อันนี้คือแบบแรกบล็อกแรกนะครับ คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ เหรียญนี้มีลำดับความหายากอยู่ที่ลำดับสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ถัดมานะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ อันนี้มีลำดับความหายากอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับ ของเหรียญในปีพศนี้นะครับ นี่ครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ เนี่ยนี่คือสองเหลี่ยมศูนย์กลม เนี่ยครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลม อันนี้คือสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นสองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ สองกลมศูนย์เหลี่ยม สองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อ่า บล็อกและแบบสุดท้ายก็คือ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับ นะครับ สองกลมศูนย์กลมนะครับ นี่ครับ นี่คือสี่ สี่บล็อกสี่แบบในเหรียญปีพศนี้นะครับ
ฉันแค่อยากจะ
อ่า ส่วนรายละเอียดของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ
วิ่งซะหน่อย หลักๆก็พักผ่อนแหละ
นี่ครับอันนี้คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ
แล้วก็วิ่ง ก็แค่พักผ่อนวิ่งว่ายน้ำแล้วก็ไปเดินเขาลูกใหญ่เขายอด
สภาพการ ผ่านการใช้งานแล้วก็เป็น ไม่ใช่เหรียญยู
วิ่งว่ายน้ำเดินเขาแล้วก็พลิกล้อรถบรรทุกยักษ์โอเคพักผ่อนวิ่งว่ายน้ำเดินเขาโดนล้อรถแล้วไปฝึกเทควันโด
เอ็นซี นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ อ่า ตรงกลางเหรียญจะเป็นรูปพระบรม
นี่ยังพักผ่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
พระบรมรูป อ่า ฉายาธิสลักษณ์ในรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า ผิงพระพักตร์ นี่ครับ อังสาผิงพระพักตร์ด้านซ้ายนะครับ เบื้องซ้ายนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ อ่า ระบุคำว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องขวานะครับ ระบุคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือจะมีรายละเอียดของเหรียญที่แตกต่างกันอ่า ตัวอย่างเหรียญนี้นะครับก็คือเนี่ยครับลายเส้นคือบล็อกแตกนะครับ สังเกตจากอ่าตัวอักษรรอเรือประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผม ให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงกลางเหรียญจะระบุ ชนิดราคา ยี่สิบห้า นะครับ สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ อ่าขอบเหรียญซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เป็นรูป รวงข้าวนะครับ อืมเนี่ยครับความสวยงามของแต่ละเหรียญ อ่าแล้วก็เหรียญสี่บล็อกนี้นะครับสี่แบบนี้นะครับ อ่าในกลุ่มนักเล่นหากันเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดก็คือบล็อก สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลม อ่าปัจจุบัน เล่นหากันอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามสภาพความสวยงามของเหรียญนะครับนี่ครับสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถัดมาก็จะเป็น สองกลมศูนย์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ สองกลมศูนย์กลมนะครับ อันนี้ ความยากง่ายในการ หาเหรียญก็คือเป็นอันดับที่สองนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเยอะที่สุดนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบบาท ถึงห้าสิบบาทนะครับ
The only way
แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี สวยๆ แล้วก็ ไม่ผ่านการใช้งานราคาก็จะพุ่งสูงกว่านี้นะครับ และความพิเศษวันนี้นะครับ ผมจะให้ดู เหรียญที่ผมจะแนะนำ นี่ครับ เหรียญบล็อกแตกนี่นะครับ สังเกตดูบล็อกแตก ต่อเต่าสระอางองูหายนะครับ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับ แล้วก็สังเกตจากขอบนะครับ ความจริงเหรียญปีนี้นะครับ ขอบจะเป็นขอบประมาณนี้ครับ ขอบสอง นี่นะครับ แต่ความผิดปกติก็คือขอบที่ไม่เท่ากัน ขอบด้านบนคือหนึ่งขอบนะครับ ด้านข้างสองนะครับ ด้านข้างสองนะครับ ข้างล่างนี่ครับ สังเกตดูนี่คือหนึ่งนะครับ อ่าเหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ บล็อก ปั๊มผิดนะครับ สังเกตจากขอบนะครับ นี่ครับ ขอบไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ เลขสองเลขห้าแล้วก็ต่อเต่าสระอางองูหายนะครับ ความเลือนลางของตัวอักษร ไม่สมบูรณ์นะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ถัดมานะครับถัดมานะครับ อันนี้น่าจะผ่านการใช้งานมาก็คือเลือนลางจากการใช้งานสังเกตดูนะครับมันจะไม่เหมือนกัน อ่าเหรียญนี้นะครับ ชนิดราคานะครับเลือนลาง ต่อเต่าสระอางองูเลือนหายนะครับ เนื้อเหรียญนะครับ สังเกตเนื้อเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็ขอบนะครับด้านบนด้านล่างไม่เท่ากันนะครับนี่ครับเหรียญลักษณะแบบนี้จะมีราคานะครับปัจจุบัน อ่าจะมีกลุ่มเฉพาะที่เล่น หาแล้วก็สะสมเหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ แบบนี้นะครับขอบสามสามสามสองครับไล่กัน รายละเอียดของขอบจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้มีขอบด้านในเห็นไหมครับ ขอบด้านในครับไล่มาหนึ่งสองสามสามครับ นี่ครับสังเกตอ่า นี่ครับอันนี้เนี่ยครับขอบจะไม่เท่ากัน ขอบด้านนี้จะเป็นสองหนึ่ง มุมเนี่ยครับอันนี้หนึ่งนะครับอันนี้สองนะครับไล่ลงไป นี่ครับความสวยงามของเหรียญแต่ละเหรียญที่ผมเอามาให้ดูก็คือมันจะแตกต่างทั้งตัวอักษรทั้งปีพศแล้วก็ ไอความเนื้อเหรียญนะครับ บล็อกแตกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ความหายากของเนี่ยครับ ศูนย์กลมสองกลมนะครับรายละเอียดของแต่ละแบบ ส่วนราคา ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เริ่มต้นตามแบบตาม ตามบล็อกตามปั๊มผิดพลาดนะครับก็อยู่ที่สามสิบบาทถึงหนึ่งพันนะครับ นะครับถ้าสภาพนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สังเกตนี่นะครับหนึ่งสองสาม สามสามครับขอบไม่เท่ากันนะครับด้านในนะครับหนึ่งสองสามนะครับด้านในด้านบนนะครับหนึ่งสองครับไล่ลงมาหนึ่งสองสาม บางเหรียญมีขอบที่ไม่เท่ากันถึงสี่ห้า ตาม การปั๊มผิดพลาดของแต่ละเหรียญนะครับ นี่ครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รีบสะสมเลยนะครับเพราะว่าอ่าเหรียญในรัชกาลที่เก้า อ่า ไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ความสวยงามของแต่ละเหรียญ ส่วนข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมหรือเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหันมาสะสมเหรียญสามารถค้นหาข้อมูลผ่านกรมธนารักษ์นะครับ แล้วก็ หนังสือ เหรียญหายากนะครับ ธนบัตรหายากนะครับ ได้ตาม Google หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือช่องทางการประมูลเหรียญ
ความอร่อย
ผ่านเว็บไซต์นะครับ
ครบคุณค่าได้ทุกวัน
วันนี้ผมมาแนะนำเหรียญคร่าวๆแค่นี้นะครับ
อร่อยพร้อมสุขภาพดีเลือก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ